กลับมาช่วงนี้ 1 ทุ่ม 15 นาทีอยู่ด้วยกันต่อกับนิวข่าวค่ำนะคะช่วงนี้ติดตามประเด็นทางการเมืองไปเริ่มกันที่ภารกิจท่านนายกรัฐมนตรีค่ะโดยช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะได้หารือทางโทรศัพท์ร่วมกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนในโอกาสครบรอบ 45 ปีการสถาปนาความสัมพันธ์ระหว่างทางการไทยและทางการจีนค่ะโดยเมื่อเวลา 16:40 น.พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้หารือทางโทรศัพท์กับนายสีจิ้นผิงประธานาธิบดีสาธารณรัฐประชาชนจีนในโอกาสครบรอบ 45 ปีการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยและจีนนายกและประธานาธิบดีจีนต่างแสดงความยินดีต่อความสัมพันธ์ที่แนบแน่นระหว่างกันทั้งสองต่างยืนยันว่าพร้อมที่จะร่วมมือพัฒนาความสัมพันธ์หุ้นส่วนเชิงยุทธศาสตร์รอบด้านให้แน่นแฟ้นมากขึ้นในอนาคตแล้วก็จะร่วมมือแลกเปลี่ยนทั้งความรู้ไอทีนวัตกรรมจีนเองเขาก็สนับสนุนไทยแลนด์ 4.0 สนับสนุนพื้นที่ EEC นะคะแล้วก็พร้อมที่จะขับเคลื่อนไปกันกับเราในโอกาสนี้ผู้นำทั้งสองท่านยังได้หารือแลกเปลี่ยนประสบการณ์เกี่ยวกับการรับมือของการแพร่ระบาดเชื้อโควิด -19 ซึ่งนายกก็บอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าสถานการณ์การควบคุมโรคของเราดีขึ้นแล้วเนี่ยไทยพร้อมจะเดินหน้าความร่วมมือกับจีนทันทีโดยเฉพาะการแก้ปัญหาความยากจนที่เราสนใจจะเรียนรู้จากจีนแล้วก็ใช้โอกาสนี้เชิญชวนนักลงทุนจีนให้หันมาพิจารณาร่วมลงทุนในบ้านเรานะคะซึ่งรัฐบาลไทยพร้อมให้การสนับสนุนขณะเดียวกันก็ขอให้จีนพิจารณารับซื้อผลิตผลทางการเกษตรของไทยให้มากขึ้นซึ่งจีนก็ยินดีที่จะเดินหน้าความร่วมมือผ่านกลไกและช่องทางต่างๆที่มีอยู่ให้เกิดประสิทธิภาพค่ะ
คุณผู้ชมคะเผลอแป๊บเดียวเดี๋ยววันที่ 16 กรกฎาคมนี้จะครบ 1 ปีแล้วนะคะสำหรับการเข้ามาบริหารประเทศในฐานะรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งค่ะวันนี้ผู้สื่อข่าวเจอพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็เลยสอบถามกันหน่อย 1 ปีที่ผ่านมานี้พอใจไหมท่านนายกก็บอกว่าถ้าถามว่าพอใจมากน้อยแค่ไหนจะตอบว่ามากหรือน้อยก็คงไม่ได้แต่พอใจที่ได้แก้ปัญหาได้สำเร็จในบางปัญหาบางอย่างที่ยังไม่สำเร็จก็ไม่พอใจซึ่งปัญหาทุกปัญหามันไม่ใช่เพียงปัญหาเดียวถ้าปัญหาเดียวตนก็แก้แป๊บเดียวก็จบแต่ปัญหาใหญ่ในเชิงโครงสร้างก็ต้องยอมรับว่ายากจึงจำเป็นต้องเดินหน้าไปทุกปีแล้วจะสำเร็จถ้าร่วมมือกันถ้าต่อต้านกันทุกวันก็คงจะทำอะไรไม่ได้ซึ่งช่วงท้ายวันนี้ท่านนายกก็แซวนักข่าวประจำทำเนียบด้วยนะคะวันนี้นักข่าวบอกท่านนายกอารมณ์ดีๆเลยคุณนุ่นท่านนายกก็มีการเป็นห่วงเป็นใยผู้สื่อข่าวประจำทำเนียบรัฐบาลบอกช่วงนี้เนี่ยฝนมันตกบ่อยระวังเรื่องของการไม่สบายด้วยแล้วก็แซวบอกทำไมนักข่าวผู้หญิงเนี่ยมีมากกว่าผู้ชายหรือเพราะผู้ชายไปทำหน้าที่เป็นช่างภาพแล้วให้ผู้หญิงทำหน้าที่จดข่าวแต่ไม่ว่าจะถ่ายภาพหรือจดข่าวก็ขอให้ตรงกันด้วยนะ
มันไม่ใช่ปัญหาเดียวอะถ้าปัญหาเดียวผมแก้แป๊บเดียวก็จบ เราก็แก้ไปเยอะแล้วแต่ปัญหาใหญ่เชิงโครงสร้างเนี่ยผมยาก นะมันจึงต้องเดินหน้าไปทุกปีทุกปีทุกปีแล้วมันก็จะสำเร็จถ้ามันร่วมมือมันก็จะเร็วขึ้นใช่ไหมล่ะด้วยความเข้าใจซึ่งกันและกันไม่เป็นไปตามคำบิดเบือนเรื่องการปลุกระดมอะไรต่างๆขึ้นมามันต่อต้านกันทุกวันมันก็ทำไปไม่ได้ทั้งหมดอะแล้วมันจะสำเร็จได้ไงอะใช่ไหมก็ต้องลดแรงกดดันตรงนี้ให้กับผมบ้างก็แล้วกันก็ขอร้องกันเท่านั้นแหละนะขอบพระคุณนะครับสวัสดีนะครับระวังฝนตกนะเดี๋ยวไม่สบายนะ ผู้หญิงทั้งนั้นเลยเนี่ยนักข่าวเนี่ยผู้ชายน้อยเหลือเกิน ผู้ชายไปไหน ผู้ชายทำอะไรวะ ผู้หญิงเยอะกว่าผู้ชายเนี่ยนะ อ๋อผู้ชายไปแบกกล้อง ผู้หญิงนั่งจดนะ เพราะฉะนั้นทั้งถ่ายรูปทั้งถ่ายกล้องจดให้มันตรงกันด้วยนะ
แสดงว่าปกติมันไม่ตรงเหรอคะถึงต้องกำชับเลยยังไง <laughs> ท่านนายกก็แซวท่านนายกด้วยช่วงนี้เหมือนเสียงก็จะแบบเหมือนฟึดฟัดนิดนึงเหมือนไม่สบายด้วยเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมก็รักษาสุขภาพด้วยเราสลับไปดูประเด็นที่หลายคนวิพากษ์วิจารณ์กันพอมติครม.ออกมาเนี่ยโยกผู้ว่าระยองไปเป็นผู้ว่านครปฐมก็เลยเกิดคำถามที่ว่าเอ๊ะมันเกี่ยวข้องกับกรณีทหารอียิปต์ที่ไปเหมือนกับว่าไม่กักตัวแล้วไปเดินห้างหรือเปล่าเนี่ยนะคะล่าสุดมีคำชี้แจงแล้วว่ามันเป็นการโยกย้ายตามวงรอบปกติคุณเมย์
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้มีประเด็นอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะโดยที่ประชุมครม.ได้มีมติเห็นชอบแต่งตั้งโยกย้ายอธิบดีรองปลัดกระทรวงผู้ตรวจราชการและผู้ว่าราชการจังหวัดตามที่กระทรวงมหาดไทยเสนอมา 36 ตำแหน่งซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยหลายคนก็ตาดีนะไปขีดเส้นใต้เจอชื่อนายสุรศักดิ์เจริญศิริโชติพ้นจากตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดระยองให้ไปเป็นผู้ว่านครปฐมแทนซึ่งล่าสุดพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีมหาดไทยบอกว่าไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องโควิดเลยคือเป็นการโยกย้ายตามวงรอบเพื่อให้เกิดความเหมาะสมและเตรียมการกันมานานแล้ว ทีนี้รอบนี้ทั้งหมด 36 ตำแหน่งมีใครบ้างเดี๋ยวดูตามกราฟิกกันเลยนะคะอย่างคุณชยาวุฒิจันทรผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีค่ะท่านไปเป็นรองปลัดกระทรวงนะคะมีคุณนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าจังหวัดอุดรธานีไปเป็นรองปลัดกระทรวงคุณอันทสิทธิ์สัมพันธรัตน์ผู้ว่าจังหวัดตากไปเป็นรองปลัดกระทรวงนะคะแล้วก็จะเป็นตามนี้เลยนะคะถัดมาเลยค่ะก็จะเป็นทางคุณพรพจน์เพ็ญพาสรองปลัดกระทรวงไปเป็นอธิบดีกรมโยธานะคะคุณทรงพลใจกริ่มผู้ตรวจไปเป็นผู้ว่ากาฬสินธุ์ค่ะคุณพินโยประกอบผลผู้ตรวจไปเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดตราดถัดไปเลยนะคะก็จะมีคุณอำพลค่ะเป็นผู้ตรวจไปเป็นผู้ว่านครนายกคุณสุรศักดิ์เมื่อสักครู่ที่รายงานไปนะคะจากจังหวัดระยองนายกไปเป็นผู้ว่านครปฐมคุณไกรสรกองฉลาดผู้ว่าสุรินทร์ไปเป็นผู้ว่านครพนมคุณไกรสรวิสิทธิ์วงศ์ผู้ว่าปัตตานีไปเป็นผู้ว่านครศรีธรรมราชถัดไปเลยค่ะ คุณชัยวัฒน์ชื่นโกสุมผู้ว่าจังหวัดเลยไปเป็นผู้ว่าปทุมนะคะคุณราชิตสุดพุ่มผู้ตรวจไปเป็นผู้ว่าปัตตานีคุณรณชัยจิตวิเศษผู้ว่าหนองคายไปเป็นผู้ว่าพิษณุโลกและคุณกฤษคงเมืองผู้ตรวจไปเป็นผู้ว่าเพชรบูรณ์ค่ะ ถัดมานะคะมีคุณชัยยันศิริมาศผู้ว่ามุกดาหารไปเป็นผู้ว่าร้อยเอ็ดค่ะมีคุณชานะเอี่ยมแสงจากเดิมอยู่ที่นครปฐมไปเป็นผู้ว่าจังหวัดระยองนะคะอันนี้โยกสลับกันแล้วก็มีคุณชัยธวัฒน์เนียมสิริผู้ว่ากาฬสินธุ์ไปเป็นผู้ว่าจังหวัดเลยคุณวันชัยคงเกษมผู้ว่าร้อยเอ็ดไปเป็นผู้ว่าสมุทรปราการค่ะ คุณเกียรติศักดิ์จันทรานะคะผู้ว่ามหาสารคามเป็นผู้ว่าสระแก้วนะคะคุณทวีปบุตรโพจากผู้ตรวจไปเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญและคุณสยามสิริมงคลจากผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมไปเป็นผู้ว่าจังหวัดอุดรธานีค่ะ
คุณผู้ชมคะพาไปที่ทำเนียบรัฐบาลอย่างที่บอกว่าวันนี้เกิดเหตุระทึกเลยนะคะคนที่อยู่แถวทำเนียบตกอกตกใจเลยคุณนุ่นเพราะว่าต้นมะขามยักษ์อายุเก่าแก่กว่า100
ค่ะ
ปีมันล้มคลื่นลงมานี่คือซากที่เจ้าหน้าที่เนี่ยรื้อถอนไปแล้วนะคะตั้งอยู่ตรงนี้เลยคือพอไปสอบถามเนี่ยคนที่ทำเนียบบอกโอ้โหต้นนี้เก่าแก่แล้วนะถ้านับอายุเนี่ย100 ปีได้ส่วนสาเหตุเนี่ยเพราะอะไรเจ้าหน้าที่บอกว่าที่มันล้มลงเพราะว่าเมื่อคืนฝนตกหนักต่อเนื่องค่ะประกอบกับต้นมะขามอายุก็เกือบ100 ปีลำต้นเนี่ยมันไม่สมบูรณ์ลักษณะตรงกลางลำต้นเป็นโพรงบริเวณรากก็เน่าเปื่อยไม่มีรากแก้วด้วยทำให้ฝนตกหนักๆหน่อยก็ล้มคลื่นลงมาแบบนี้นะคะซึ่งเจ้าหน้าที่กรุงเทพมหานครก็ต้องนำต้นมะขามดังกล่าวออกไปแล้วก็ให้ผู้บังคับบัญชาเนี่ยพิจารณาเลือกต้นไม้อื่นมาปลูกแทนซึ่งก็คาดว่าน่าจะเป็นต้นมะขามเหมือนเดิมแล้วค่ะแต่ว่าพอเกิดเหตุการณ์นี้อย่างที่บอกมันมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันเขาบอกว่าโอ้โหตามความเชื่อนะเขาบอกว่ามันเป็นเหมือนลางไม่ดีโดยเฉพาะกลุ่มข้าราชการและเจ้าหน้าที่คนเก่าแก่ที่เขาอยู่มานานบอกโอ้โหตั้งแต่อยู่มาไม่เคยเห็นเหตุการณ์แบบนี้เลยต้นมะขามที่ทำเนียบไม่เคยล้มเลยอาจจะเป็นลางที่ไม่ค่อยดีหรือไม่หรือบางคนเนี่ยก็นำมาผูกโยงกับเสถียรภาพของรัฐบาลซึ่งขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการมีปัญหาภายในกันเองโดยเฉพาะภายในพลังประชารัฐด้วยล่ะค่ะ
ค่ะ สลับมาดูกรณีที่วาระการประชุมประเด็นพิจารณาถอดถอนคุณเสรีพิสุทธิ์ออกจากตำแหน่งประธานกรรมาธิการปปช.ของสภาถูกหยิบยกขึ้นมาพิจารณากันภายในสัปดาห์นี้นะคะก็ทำให้คุณสุทินคลังแสงประธานวิปฝ่ายค้านออกมาแสดงความไม่พอใจและไม่เห็นด้วยโดยมองว่าถ้ารัฐบาลดึงดันใช้เสียงข้างมากแบบนี้ไม่ยึดไปหมดทุกคณะกรรมาธิการเลยเหรอด้วยความเป็นเสียงข้างมากนะคะคุณสุทินคลังแสงจากพรรคเพื่อไทยก็บอกว่าการประชุมวิปฝ่ายค้านวันนี้ได้หารือกันถึงระเบียบข้อบังคับและจารีตประเพณีในเรื่องนี้เพราะนี่เป็นเรื่องใหญ่และเป็นครั้งแรกรวมทั้งยังกระทบต่อระบบถ่วงดุลตรวจสอบไม่ว่าจะเป็นการปลดประธานกรรมาธิการคนใดเพราะจะทำให้ต่อจากนี้คนที่เป็นประธานกรรมาธิการจะไม่มีความมั่นใจในสถานะของตัวเองหากเสียงข้างมากสามารถคุกคามได้แบบนี้
ค่ะ
ที่ผ่านมาได้หารือกับประธานสภาและรองประธานสภาทั้งสองท่านแล้วโดยหลักการเนี่ยหากทำครั้งนี้ได้ต่อไปก็จะเปลี่ยนจารีตครั้งใหญ่เลยเพราะหากใครจะเป็นประธานกรรมาธิการและถ้ารัฐบาลจะเอาเสียงข้างมากก็จะเป็นไม่ได้แม้แต่คณะเดียวหากรัฐบาลจะโหวตก็มีเสียงมากอยู่แล้วดังนั้นสามารถยึดได้หมดทุกคณะซึ่งจะทำให้การตรวจสอบนั้นทำไม่ได้และกรรมาธิการก็จะไม่มีความหมายค่ะ
คุณผู้ชมคะพรุ่งนี้แล้วนะคะ 15 กรกฎาคมจะเปิดให้ลงทะเบียนรับสิทธิ์ในโครงการเราเที่ยวด้วยกัน ตอนนี้เชื่อว่าหลายคนอาจจะยังคิดไม่ออกนึกไม่ออกว่าจะไปเที่ยวไหนดี
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้มีโปรแกรมเด็ดๆมาฝากคุณผู้ชมกันด้วย คือเที่ยวแบบ 3 จังหวัดแบบ 2 วัน 1 คืนเลยล่ะค่ะ โครงการเราเที่ยวด้วยกันนะคะ เป็นการเปลี่ยนชื่อใหม่จากการรวมโครงการเราไปเที่ยวกัน และเที่ยวปันสุขให้มาอยู่ในโครงการเดียวกันนะคะ คุณผู้ชมสามารถลงทะเบียนได้ผ่านทางเว็บไซต์ www.raothiewduaykan.com ซึ่งหากลงทะเบียนไปเนี่ยเขาจะมีปุ่มให้เลือก 3 ปุ่มด้วยกัน ปุ่มแรกก็คือรัฐเนี่ยจะสนับสนุนค่าใช้จ่ายโรงแรมที่พัก 40% ของราคาที่พักต่อห้องต่อคืน แต่ไม่เกิน 3,000 บาทต่อห้องต่อคืนนะคะ ปุ่มที่ 2 คือจะสนับสนุนค่าตั๋วเครื่องบิน 2 ล้านใบ ซึ่งผู้จองที่พักก็มีสิทธิ์ได้รับเงินสนับสนุนค่าบัตรโดยสาร ลักษณะการจ่ายเงินคืนผ่านทางแอปพลิเคชันเป๋าตัง 40% แต่ไม่เกิน 1,000 บาทต่อที่นั่งนะคะ รวมถึงจองที่พัก 1 ห้องก็จะได้รับสิทธิ์บัตรโดยสารไม่เกิน 2 ใบด้วยค่ะ
ค่ะอย่างไรก็ตามนะคะในเว็บไซต์เราเที่ยวด้วยกัน .com เนี่ยเขาจัดทำทริปท่องเที่ยวด้วยสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ยังนึกไม่ออกไปไหนดีเขาจัดไว้ให้3เส้นทาง3จังหวัดนะคะเริ่มที่ชัยภูมินะคะอุทยานแห่งชาติป่าหินงามนะคะมีน้ำตกเทพนาน้ำตกเทพประธานอุทยานแห่งชาติไทรทองอุทยานแห่งชาติตาดโตนอนุสาวรีย์พระยาภักดีชุมพลแลภูพระอุทยานแห่งชาติภูแลนคาค่ะ
ค่ะส่วนที่จังหวัดจันทบุรีท่องเที่ยวน่าเที่ยวหลายที่เลยนะคะ ใครชอบน้ำตกหน่อยไปที่นี่เลยอุทยานแห่งชาติน้ำตกพลิ้ว หรือว่าวนอุทยานเขาแหลมสิงห์หรือว่าอยากจะไปไหว้พระเพื่อความเป็นสิริมงคลไปได้ที่วัดมังกรบุปผาราม หรือว่าศาลหลักเมืองจังหวัดจันทบุรีด้วยค่ะ พาลงใต้กันนี่ก็ที่เที่ยวเยอะเช่นเดียวกันสำหรับจังหวัดนครศรีธรรมราช เอาฤกษ์เอาชัยกันก่อนเลยไปไหว้พระที่วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร จากนั้นแวะชมหนังตะลุงได้นะคะที่บ้านหนังตะลุงสุชาติทรัพย์สิน หรือว่าจะไปแวะเที่ยวที่บ้านคีรีวงศ์หาดขนอม แล้วก็อาจจะปิดท้ายสำหรับสายมูได้ด้วยนะคะ ซึ่งก็ไปสักการะไหว้พระได้ที่วัดไอไข่วัดเจดีย์ด้วยล่ะค่ะ
ค่ะ